การร้องไห้ของทารกเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ซึ่งอาจเป็นการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ เด็กแต่ละคนมีความแตกต่างกันตั้งแต่แรกเกิด บางคนเลี้ยงง่าย สงบไม่ค่อยร้องไห้งอแง บางคนตื่นเต้นง่ายมาก ร้องไห้งอแงบ่อย และบางคนไวต่อสิ่งเร้าต่างๆ เช่นแสงหรือเสียงได้มากค่ะ ความหิวเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ลูกร้องไห้ได้มากที่สุด ดังนั้นคุณแม่จึงควรให้นมให้เพียงพอ แต่ไม่ใช่ว่าจะให้นมทุกครั้งที่ลูกร้องไห้นะคะ สาเหตุที่ลูกร้องไห้อาจเกิดจากสาเหตุต่างๆ นอกจากความหิว เช่น ความเปียกชื้นจากอุจจาระหรือปัสสาวะ อากาศที่ร้อนหรือเย็นเกินไป การใส่เสื้อผ้ามากหรือรัดแน่นเกินไป การมีลมในท้อง การแพ้นมวัว หรือการเจ็บป่วย เด็กบางคนร้องเพียงอยากให้อุ้ม หรืออยากได้รับความสนใจ แต่ยังมีเด็กทารกที่ร้องไห้มากไม่ยอมหยุด แม้จะทำทุกวิธีแล้ว คุณพ่อคุณแม่จึงควรเรียนรู้และทราบแนวทางการแก้ไข เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ
คุณ ทำยังไงเนี่ยน้องปันถึงจะหยุดร้องไห้สักทีอะ
ผมก็กังวลเหมือนกัน ทำทุกวิถีทางแล้ว น้องปันยังไม่ยอมหยุดร้องสักที
ทุกวันนี้รู้สึกเหนื่อยแล้วก็ สับสนมากอะค่ะ หนูดีแกร้องไห้มากเลยอะ ร้องตั้งแต่เย็นจนถึง3 ทุ่ม เป็นอย่างนี้ทุกวัน ดิฉันก็พยายามทำทุกอย่างแล้วแต่ว่า มันก็ยังไม่ดีขึ้น
การที่เด็กอ่อนร้องไห้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน หลายชั่วโมง คนไทยมักเรียกภาวะนี้ว่าร้องไห้ 3 เดือน ซึ่งมักเกิดขึ้นกับเด็กทารกอายุ 2-3 เดือนแรก โดยมีลักษณะที่สำคัญดังต่อไปนี้ครับ 1. เด็กมักจะร้องและหยุดร้องเอง โดยไม่ทราบสาเหตุชัดเจน ขณะที่ทารกร้องนั้นมักจะมีลักษณะหน้าตาเหยเก คล้ายเจ็บปวด ทั้งๆที่ไม่ได้เจ็บปวดอะไร สำหรับระยะเวลาในการร้องไห้ในวันหนึ่งๆ เด็กจะร้องนานต่อเนื่อง 2-3 ชั่วโมง และทารกบางคนอาจจะร้องนาน 5-6 ชั่วโมง โดยส่วนใหญ่มักจะเริ่มร้องตั้งแต่ช่วงเย็นๆ หรือช่วงหัวค่ำ ลักษณะที่ 2 ทารกมักจะร้องไห้มากขึ้นเรื่อยๆ และมากที่สุดในช่วงประมาณเดือนที่ 2 หลังจากนั้นก็จะร้องน้อยลง ลักษณะที่ 3 คุณพ่อคุณแม่คงไม่สามารถทำให้ลูกหยุดร้องได้ในทันที แต่สามารถทำให้ลูกร้องน้อยลงได้ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรจะพยายามค่อยๆปลอบลูกนะครับ
สบายใจหรือยังจ๊ะที่น้องปันร้องไห้อะไม่ได้ผิดปกติแต่มันสามารถเกิดขึ้นได้กับเด็กใน3 เดือนแรกนะ
สบายใจแล้วจ้าผมจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ค่ะ
ครับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับทารกที่มีภาวะร้องไห้ 3 เดือน คือการที่ผู้ปกครองหรือผู้เลี้ยงดูรู้สึกหมดความอดทนนะครับหรือเหน็ดเหนื่อยกับการที่ลูกร้องไห้มาก แล้วอาจจะเผลอจับเด็กเขย่านะครับเพื่อเป็นการบอกว่าให้หยุดร้องเสียทีจะร้องไปทำไม ซึ่งการเขย่าเด็กเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากอาจจะก่อให้เกิดอันตรายที่รุนแรงได้นะครับ เพราะว่าการเขย่าเด็กเนี่ย ศีรษะเด็กจะเคลื่อนไปมาทั้งด้านหน้าและด้านหลังคุณแม่ลองจินตนาการนะครับว่าศีรษะเด็กเนี่ย หรือศีรษะลูกเราเนี่ยมีขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับลำตัวนะครับการที่เราเขย่าเนี่ย อาจจะส่งผลให้เกิดการฉีกขาดของหลอดเลือดในสมอง นะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายและรุนแรงนะครับซึ่งหากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเนี่ยลูกอาจจะมีความพิการหรือเสียชีวิตได้นะครับดังนั้นเราก็ไม่แนะนำให้ใช้การเขย่าเด็กเพื่อทำให้เด็กหยุดร้องนะครับควรจะใช้วิธีการอื่นมากกว่า
สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำเมื่อลูกเริ่มร้องไห้คือ เมื่อลูกร้องไห้ ให้อุ้ม ปลอบ พูด หรือเดินค่ะ ส่วนใหญ่จะทำให้การร้องไห้ลดลง ในกรณีที่การร้องไห้ยาวนาน คุณเกิดความเหนื่อยล้า หรือเครียด กลุ้มใจมาก ให้วางลูกไว้ในที่สงบและปลอดภัย เช่น ที่นอนเด็ก และหลบออกไปผ่อนคลายสักพัก เมื่อรู้สึกดีขึ้น ค่อยกลับมาดูลูก อย่าจับลูกเขย่า หรือทำร้ายลูกเป็นอันขาดค่ะ
บางครั้งอาจจำเป็นต้องให้แพทย์ประจำตัวตรวจร่างกายลูกรักเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้มีสาเหตุอื่นที่ทำให้ลูกร้องไห้มาก ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่คงต้องอธิบายบอกให้กับทุกคนที่ดูแลลูกเข้าใจถึงภาวะนี้และปฏิบัติต่อลูกได้อย่างเหมาะสม หากเป็นไปได้ไม่ควรปล่อยลูกไว้กับเพื่อนญาติหรือผู้เลี้ยงดูในช่วงเวลาที่มีความเสี่ยงแบบนี้ครับ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องยากนะคะ จนกระทั่งหนูดีเขาร้องไห้ไม่หยุดละค่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้ทุกวัน หลังจากกินนมมื้อใหญ่เขาทำการไล่ลมแล้วค่ะ เขาควรจะสงบ แต่ว่าเขาก็ยังร้องไห้ไม่หยุด
ครับเด็กหลายคนอาจร้องไห้บ่อยแล้วก็ร้องนาน โดยที่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ดูแลอย่างดีแล้วลูกรักก็ยังไม่หยุดร้องซึ่งสิ่งนี้ก็คงทำให้คุณพ่อคุณแม่กังวลใจ คนทั่วไปเข้าใจว่าการมีลมในท้องทำให้เด็กมีอาการปวดท้องแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกร้องไห้มาก ซึ่งจริงๆแล้วการช่วยเหลือกรณีที่เด็กมีการร้องไห้มากเนี่ยอาจจะทำได้หลายวิธีเช่นการห่อตัวเด็กหรือการจับลูกนอนตะแคงนะครับซึ่งการกระทำในลักษณะนี้จะช่วยกระตุ้นรีเฟล็กซ์หรือเรียกว่าการตอบสนองอัตโนมัตินะครับจะทำให้เด็กผ่อนคลายแล้วก็หยุดร้องได้
อ๋อค่ะ
ครับ
การที่เด็กร้องไห้มากนี้อาจมีสาเหตุจากการไม่คุ้นชินต่อสภาพนอกครรภ์มารดาของเด็กในระยะ3 เดือนแรกหลังคลอด เด็กบางคนอาจยังติดกับสภาพแวดล้อมในครรภ์มารดาเช่นการที่มารดาเคลื่อนไหวขยับตัวเปลี่ยนท่าทางเกือบตลอดเวลาเดินขึ้นเดินลงเป็นต้นค่ะ ทารกได้ยินเสียงการสูบฉีดโลหิตในหลอดโลหิตแดงใหญ่ของมารดาตลอดเวลาและชินต่อการขดตัวอยู่ในมดลูกที่มีความตึงตัวสูงที่มีน้ำคร่ำช่วยพยุงตัวไว้ ดังนั้นถ้าเราทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ทารกคุ้นชิน จะทำให้ทารกผ่อนคลายและหยุดร้องไห้ได้อย่างมหัศจรรย์ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ วิธีการกระตุ้นที่ทำให้ทารกผ่อนคลายนี้ทำได้ง่ายๆ3วิธี ได้แก่ 1. การห่อตัวเด็ก ด้วยการใช้ผ้าห่อตัวผืนใหญ่ 2. การจับเด็กนอนตะแคงกึ่งคว่ำให้ท้องสัมผัสพื้นหรือแขนที่อุ้ม 3. เสียง ข้างหูเด็ก เด็กแต่ละคนมีการตอบสนองต่างกัน จึงไม่จำเป็นต้องทำครบทั้ง3อย่างค่ะ แรกๆเด็กอาจต่อต้านบ้าง แต่จะผ่อนคลายเมื่อห่อเสร็จ เพราะจะมีสภาพคล้ายการอยู่ในครรภ์ของมารดา สำหรับการห่อตัวเด็ก ใช้ผ้าห่อตัวสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่ใช้ห่อเด็กทารกขนาดใหญ่ พับมุมข้างหนึ่งของผ้าสี่เหลี่ยมลงมา วางเด็กให้ศีรษะพ้นผ้าตรงบริเวณที่พับไว้ จับแขนขวาเด็กให้แนบกับลำตัว พับชายผ้าด้านขวา ดึงลงมา บังคับให้แขนขวาอยู่ในท่าแนบลำตัว พับชายผ้าด้านล่างขึ้น ให้มุมล่างไปจดที่ไหล่ซ้าย ดึงมุมผ้าด้านซ้ายบน ลงมาให้ตรึงต้นแขนกับหน้าอก แล้วพันชายผ้าซ้ายในลักษณะเหมือนเข็มขัด อ้อมตัวโดยให้แขนซ้ายแนบลำตัว อ้อมผ่านหลังมาเหน็บปลายไว้กับผ้าที่พันในลักษณะเข็มขัด เด็กบางคนจะหยุดร้องไห้เมื่อห่อตัวเสร็จ แต่ถ้ายังไม่หยุดให้กระตุ้นด้วยวิธีต่อไปค่ะ โดยจับลูกรักนอนตะแคงกึ่งคว่ำจะช่วยให้ลูกผ่อนคลาย ถ้าเป็นคุณพ่ออุ้มอาจทำได้โดยอุ้มลูกคว่ำด้วยแขนข้างเดียว ให้ท้องสัมผัสแขนที่อุ้ม รองรับตรงคอด้วยมือผู้อุ้ม เด็กจะผ่อนคลายลงทันทีค่ะ หากเด็กยังร้องไห้ ให้ทำวิธีต่อไปค่ะ โดยทำเสียงชู่ยาวๆนะคะ ทำให้เสียงดังกว่าเสียงร้องของลูก ต่อเนื่องยาวๆ จนกว่าลูกหยุดร้อง ค่อยๆลดความดังลงเมื่อเด็กหยุดร้องไห้ เพราะคล้ายกับเสียงที่ได้ยินในครรภ์ ซึ่งเกิดจากการสูบฉีดโลหิตในหลอดโลหิตของมารดาค่ะ
ฉันรู้สึกแปลกใจมาก ทันทีที่คุณหมอห่อตัวลูกและจับแกนอนตะแคง แกก็หยุดร้องทันที ฉันเลยลองนำวิธีนี้กลับมาลองใช้ที่บ้านดู แล้วมันก็ได้ผลดีมาก เมื่อลูกผ่อนคลายและได้นอนมากขึ้น ฉันก็ได้พัก และเพื่อนบ้านก็มีความสุขมากขึ้นด้วย